สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YOU WIN I Win Official นับถอยหลังชีวิตใหม่ เมสัน กรีนวูดใกล้ลา manchesterunited แล้วหลังบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับโอลิมปิกมาร์เซย์ เมสัน กรีนวูดหัวหอกเลือดผู้ดีใกล้เก็บเสื้อผ้าออกจากโรงละครแห่งความฝันในเร็วๆนี้ หลังนักเตะบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับโอลิมปิกมาร์เซยเรียบร้อยแล้ว และถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดนักเตะจะเดินทางไปยังต้นสังกัดใหม่เพื่อตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ เมสัน กรีนวูดกองหน้าชาวอังกฤษใกล้จะย้ายออกจาก manchesterunited ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้ว หลังนักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโอลิมปิกมาร์เซย์สโมสรดังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่า manchesterunited นั้นได้บรรลุข้อตกลงเรื่องการขายกรีนวูดซึ่งไม่ได้เล่นให้กับต้นสังกัดนับตั้งแต่โดนแบนเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบสอง จากคดีทำร้ายร่างกายและข่มขืนแฟนสาว โดยจำนวนเงิน ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท พร้อมกับส่วนแบ่งค่าตัวจากการขายนักเตะในอนาคตอีกด้วย อย่างไรก็ตามสำนักอัยการได้ตัดสินยุติคดีฉาวของดาวยิงทีมผีแดง เนื่องจากพยานปากสำคัญหลายรายพากันถอนตัว และหลักฐานใหม่ก็มีน้ำหนักน้อยมาก จนทำให้ไม่ปรากฏว่ามีการกระทำผิดจริงอีกต่อไป นั่นทำให้ไม้เขียวกลับมาค้าแข้งได้อีกครั้ง หลังจากนั้น manchesterunited ก็ตัดสินใจส่งเมสัน กรีนวูดไปเล่นแบบยืมตัวกับเคตาเฟ่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งนักเตะก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น โดยการซัดไป สิบ ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบหก เกม และได้รับเลือกให้เป็นแข้งยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสรอีกด้วย จากรายงานของ The Atlantic สื่อดังระดับโลกระบุว่า ยอดทีมแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนั้นบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาด กรีนวูดจะเดินทางไปที่ฝรั่งเศสพร้อมเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนที่จะสลัดน้ำหมึกเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าโอลิมปิกมาร์เซย์นั้นทุ่มเงินจำนวน ยี่สิบสามจุดสาม ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันยี่สิบห้า ล้านบาท บวกกับ add-on อีก สามจุดสี่ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท เพื่อคว้าตัวเมสัน กรีนวูดมาร่วมทัพ และยังมีออปชั่นจ่ายเงินส่วนตัวให้กับ manchesterunited กรณีขายนักเตะได้ในอนาคตอีกด้วย และถ้าหากทุกอย่างผ่านฉลุยนั่นหมายความว่าเมสัน กรีนวูดนั้นจะได้ทำงานภายใต้การคุมบังเหียนของโรเบโต เดซาบี้ เทรนเนอร์ชาวอิตาเลียน ซึ่งโด่งดังจากการคุมทัพไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่เข้ามารับงานเร็วๆนี้ สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ